วันนี้เราได้มากิน YUU YUU Yakiniku นะครับ ที่ปากซอยพัฒนาการ สามสิบ ก็เราสั่งเนื้อรวมมานะครับ ชุดนี้เป็นชุดรวมแล้วประมาณราคา พันห้าร้อย บาทนะครับ มีน้ำเนื้อเนื้อสามชนิดอยู่ในจานเดียวกันนะครับ แล้วก็ในชุดเนี้ยก็คือจะมีข้าวผัด เอ่อข้าวผัดกระเทียมอะไรพวกเนี้ย คือต้องมากินวันธรรมดานะครับ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เขาจะคิดตังค์ต่างหาก เอ่อตอนนี้เราทานนั้น อันนี้เนื้อติดกระดูกนะครับ ย่างแล้วก็เตานี้ก็จะดูดควันไม่ตัวไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่อะครับ เครื่องเคียงฟรีหมดเลยนะครับ วันนี้เรามาทานมื้อกลางวันกัน ที่ร้าน YUU Yakiniku ปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำที่เรามา เพราะว่า เอ่อวันธรรมดานี่ดีมากเลย เพราะเครื่องเคียงเราขอได้ไม่อั้นเลย สลัดข้าว เอ่อแล้วก็มีขนมหวานมีอะไรหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราอ่ะ จะตั้งใจกันว่าจะไปทาน เอ่ออาหารต่อที่ อีกห้างหนึ่งนะครับ เป็นห้างที่ขายเกี่ยวกับ ตอนเย็นมื้อเย็นเดี๋ยวเราดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ ตอนนี้ก็ทานอาหาร แล้วก็เขาก็มีผ้ากันเปื้อน แล้วก็ถ้าเช็คอินเนี่ยจะได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาหารเนี่ย เอ่อดูได้เขาจะถามเลยให้ลงเช็คอินที่ Facebook กันนะครับ หลังจากเนี้ยเราก็จะมาต่อที่ เอ่อฮาจิบัง ฮาจิบังนะครับ น้องหอมก็สั่งชาชูเมนครับ แล้วก็ผมก็สั่ง ต้มยำ แล้วก็มีเกี๊ยวซ่า อันนี้น้องหอมก็ชอบ ก็คือมันอาหารมันเป็นง่ายๆครับ มันเป็นห้างใกล้ๆบ้านอยู่แถวถนนสุขุมวิทนะครับ อันนี้ดีครับ เป็นร้านที่แบบ ปลอดปลอดคนไม่ค่อยมีคนมากนะครับ แต่ว่าห้างเนี่ยอยู่ติด สถานีรถไฟฟ้าเลยครับ แถวละแวกบ้านผมเนี่ยอยู่บนถนนสุขุมวิทแล้วก็ ดี ก็คืออาหารขายอาหารมีมีที่ขายอาหารเยอะตลอดทั้งเส้นสุขุมวิทนะครับ มี department store เยอะอะไรเงี้ยห้างสรรพสินค้าเยอะ ตอนนี้ก็เลยมาทานฮาจิบังกัน น้องหอมชอบ เอ่อฮาจิบังเส้นเหนียวนุ่มนะครับ แล้วก็ ต้มยำเนี่ยรสไม่เผ็ดรสกลางๆ ดีมากแล้วน้องหอมชอบครับ เราสองคนก็จะถ้าเราว่างเรามีโอกาสมากินเราก็จะมาทานนะครับ ที่ฮาจิบัง ที่ตรงเอ่อฮาจิบังที่เอ็มโพเรียม มันมีหลายที่นะครับ ฮาจิบังเนี่ยมีหลายที่ที่แถวเอ่อเอกมัยเกตเวย์ก็มี นะครับ แล้วก็มีที่เซนจูรี่ก็มี มีหลายที่ตอนนี้เราพาน้องหอมมาจับ คีบตุ๊กตานะครับ ก็อยู่บนบนห้างนี่เหมือนกัน เราก็มาคีบตุ๊กตา คีบไม่ค่อยได้อะครับอันนี้ก็คือ ผมมาเล่น ใช้ใช้แบบดันไปดันมาตักขึ้นมาแล้วก็ตกลงบน ตุ๊กตาที่มันพร้อมที่จะร่วงนะครับเราก็พยายามตักขึ้นมาแล้วก็ให้มันตกลงมาแล้วมันจะมีตัวดันเลื่อนตลอดเวลา พอเราตกทับกันใช่ไหมฮะดันไปดันมามันก็ร่วงลงมาครับ เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทางผมกับน้องหอมเล่นกันเนี่ยได้เยอะเลยครับเดี๋ยวดูนะครับมันจะร่วงลงมาเลยครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขยับไปเรื่อยๆอ่าร่วงลงมาแล้วครับเห็นไหมน้องหอมชอบเลยเนี่ย แล้วก็ได้เล่นเองดีใจเห็นไหมน้องหอมดีใจมากเลย ขอโทษทีนะครับที่ต้องพากย์เพราะว่าเนื่องจากว่าเราอยู่ในห้างครับมันจะติดลิขสิทธิ์ ดนตรีที่เขาเปิดไว้อะครับมันก็จะยุ่งยากนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าพากย์ไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยเอ่อพี่พี่ เอฟ ซี ของน้องหอมเมืองเลนนะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นไปแล้วมันจะกระตุกกึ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 กแล้วก็เสร็จแล้ว เราก็ปล่อยใช่ไหมครับมันก็จะไปดันตัวที่อยู่บนนั้นอีกให้หลุดออกไป ให้ให้หล่นลงมานะครับ วันนั้นรู้สึกจะได้ประมาณแปดก็ตัวครับเยอะและเกือบหมดอะที่ที่ที่เล่นเนี่ยดึงขึ้นไปได้ตลอดเลยนะครับชอบมากแต่ตอนนี้เขาไม่ไม่ค่อยเอามาละ นะมันจะหล่นมาเรื่อยๆครับ ก็สนุกพอน้องหอมเล่นได้เวลาเราคีบคีบไม่ได้ตัวคีบมันเบาอ่ะพอไปคีบปุ๊บพอเขย่ากึกกึกหลุดอย่างเงี้ยครับ ผมก็ไปเล่นเองด้วย ก็ขอมีส่วนร่วมด้วยอะไรเงี้ยตรงนี้ก็ใส่แมสไว้ก่อนอะไรเงี้ยป้องกันไว้อะครับอันเนี้ยเนี่ยโอ้ขึ้นมาเยอะเลยแต่ปรากฏว่าคอยเอาทีเดียวหลุดเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไงก็ ผมก็ขอเข้าไปแจมด้วยครับก็สนุกดีนะครับถ้าเวลาเราเล่นแล้วได้เนี่ยมันสนุกนะฮะผมพยายามเล่นเนี่ยตักไปเกือบหมดเลยฮะ เอ่อมันตกมาเรื่อยๆเนี่ยมีตู้เนี้ยน่าเล่นสุดเลยตกมาเรื่อยๆเลยครับ จนตอนหลังเนี่ยเจ้าของเขาก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ใส่อย่างเยอะๆอย่างนี้ละใส่น้อยๆพอตักขึ้นมาก็น้อยเพลินดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ